ตู้อย่างเงี้ยเราซื้อมาแล้วขนมาลงแล้วเนี่ยเราต้องตอกเสาเข็มสี่มุมก่อนเปล่าหรือมันวางไว้เฉยๆแล้วอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยครับผม
โดยปกติแล้วตัวตู้คอนเทนเนอร์ถ้าวางบนดินแข็งบนหินน่ะเอามาวางได้เลยโดยไม่ต้องตอกอะไรนะครับ
อืม
แต่เราที่ถามว่าจำเป็นต้องตอกไหมก็คือเวลามาตั้งเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันรับแรงมากน้อยเนี่ยเราตั้งกับดินนะครับแต่ถ้าเราเอาอะไรมาลองเช่นเป็นแท่งหินแท่งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันตู้มันสั้นเราวางแค่หัวท้ายสี่มุมเนี่ยเรารู้สึกว่าแอ่นทรุดหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าเราควรจะตอกเข็มเพิ่มสักกี่ต้นกี่จุดอะไรอย่างเงี้ยครับดินเนี่ยนุ่มไปหรือไม่นุ่มไปเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะจมไม่จมเนี่ยลองเอาเหล็กคือมาเสียบบริเวณดินตรงนั้นนะ
อ๋อดูว่าดินมันแข็งหรือนิ่มใช่ไหม
เช่นเอาอะไร มาตอกตอกแบบขนาดเล็กตอกขนาดใหญ่ตอกเล็กก็เช่นเอาเหล็กสิบสองเนี่ยมาเสียบด้วยแรงมนุษย์เนี่ยแหละเสียบลงไป
อืม อืม อืม
ถ้าเสียบแล้วใช้แรงมากๆนี่ก็น่าจะพอตั้งตู้คอนเทนเนอร์ได้แต่ถ้าเหลวมากๆทีนี้ก็จะไม่ใช่เป็นเหล็กเล็กๆละ
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นไม้ยูคาเหลาปลายแหลมมามาลองตอกถ้าค้อนเนี่ยตอกไปเบาๆไม่กี่ทีเนี่ยจมลงไปเยอะๆเลยนะครับ
อืม อืม
ก็แสดงว่าดินบริเวณนั้นค่อนข้างนิ่มมากๆเลยยังไงจุดรองรับก็ต้องแข็งแรงแล้วก็ถ้าเราไม่อยากให้ตู้มันมันจมหรือมันเอียงมันทรุดเลยเนี่ยก็ทำให้มันดีเลยทีเดียวครับแต่น้ำหนักตัวตู้มันไม่ได้มากครับคิดปริมาตรออกมาพอได้น้ำหนักของเหล็กแล้ว
อืม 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 ครับ
เราก็รู้ว่าเราจะลงเข็มเท่าไหร่ ทีนี้ก็ขึ้นกับสแปนของตัวตู้ด้วยถ้าสแปนตัวตู้มันยาวมากก็ต้องซอย
อืม
ระหว่างตรงกลาง
อ๋ออาจจะจากลงสี่มุมเป็นลงหกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่านอกจากน้ำหนักอะอย่าลืมเรื่องการแอ่นหรือการดัดด้วย